โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้คุยกันไปเกี่ยวกับการแจกของที่ GM ฝากมาแจกนะครับก็เป็นพวก power bank นู่นนี่นั่นผ้า Free Fire ของลิขสิทธิ์แท้ Free Fire ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็เยอะมากๆเลยเนาะใครที่หาเว็บเติมเพชรคุ้มๆแนะนำเว็บ Nookerzone เลยบางวันมีเพชรลด1,000เพชรเหลือ99 บาทด้วยและยังมีราคาพิเศษอื่นๆหรือจะเป็นบริการซื้อขายรหัส Free Fire บางวันมี ID หมวก F 99 บาทจดทะเบียนถูกต้องไม่โกงแน่นอนลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับหรือใครจะขายก็สามารถทักไปขายในเพจได้เลย ก็แจกไปทั้งหมด 5 รางวัลแล้วก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับทั้ง 5 ท่านเนาะก็เดี๋ยว ทัก Facebook ผมมาก็ได้นะครับผมทั้ง 4 คนนี้นะครับผมก็น้องบอกว่าเพิ่งกลับมาเล่นนู่นนี่นั่นโอ้โหยาวมากๆเลยซึ่งผมอ่านแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยเนาะก็เอา Facebook นะครับผมที่ใช้คอมเมนต์นะครับผมที่เขียนในคอมเมนต์เนี่ยทักมาก็ได้นะครับผมหรือว่าน้องคนที่คอมเมนต์ไลน์28นะครับแต่ว่าไม่ได้ทิ้ง Facebook ไว้เนาะก็ทักมาแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของช่องนี้ก็ได้นะครับผม Facebook ผมก็อันนี้เลยนะครับก็ยินดีกับ คนที่ได้รางวัลด้วยนะครับผม power bank 1,000 มิลลิแอมเลยแล้วก็ผ้านี่คือผืนใหญ่มากๆใช้คลุมหัวใช้อะไรก็ได้นะครับผมนะเป็นผ้าอเนกประสงค์นั่นเองเนาะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ที่เรากลับมาเจอกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้หลายๆคนเนี่ยถามหานะครับผมว่าพี่มันหายไปไหนนะครับในส่วนของตัวคลังแสงอาวุธนั่นเองนะครับผมก็จะมาภายในคืนนี้แล้วนะครับสำหรับคลังแสงอาวุธนั่นเองเนาะแล้วก็ปืนที่จะมานะครับภายในคลังแสงอาวุธก็จะมีปืนยอดฮิตอย่าง Woodpecker อัพเลเวล7ด้วยนั่นเองนะครับนี่ปืนตัวนี้นะครับผม Majestic Prowler ตัวนี้นะครับ Prowler เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับโคตรเท่นะครับผมตัวนี้เลเวล7ด้วยนะครับผมแล้วก็ปืนที่จะมาอีกปืนหนึ่งผมว่าใครหลายๆคนน่าจะแบบฮะ ทำไมเป็นแบบนี้ นะครับผมก็คือจะเป็นปืน พาราฟอล อัพเลเวล7นั่นเองนะครับผมหลังจากที่มาเป็นตู้8แล้วก็ยังมาในกิจกรรมคลังแสงอีกนะครับผมใครที่ดองโทเค็นคลังแสงไว้ก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยจัดตู้8ไปแล้วมาทำแบบนี้ได้ยังไงแต่เขาทำแล้วนะครับผมก็มาตั้งแต่วันที่ 14 นะครับผม 14 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 2 สิงหาคมเลยนั่นเองนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงกับการทำแบบนี้ก็ผมบอกง่ายๆเลยมันก็คือเป็นการตลาดนั่นแหละนะครับมันเป็นการตลาดนั่นแหละเนาะก็คือถ้าเขาเอาปืนใหม่เนี่ยมาในคลังแสงอาวุธก่อนเนี่ยเขาก็จะคนที่ดองโทเค็นเนี่ยก็จะไม่ลงทุนแล้วก็ซื้อเจ้าตัว Parafal Level 7 ตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับผมว่าในคราวหน้าเนี่ยถ้ามีปืน Level 7มาแบบตู้ 8 อีกเนี่ยมันก็อาจจะมีคลังแสงอาวุธตามมาที่หลังแบบปืน พาราฟอลลอไซโครนตัวนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับภายในคืนนี้เนี่ย ยังมีโทเค็น EVO กลางนะครับผมตู้โทเค็น EVO กลางตู้โทเค็น EVO กลางเป็นแบบไหนถ้าใครจำไม่ได้นะครับผมก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับตู้โทเค็น EVO กลางจุกใจนั่นเองก็คือจะมีโทเค็น EVO กลางตัวสีเขียวนะครับผมมากสุดก็จะเป็น 1540เนาะแล้วก็จะมีรองลงมาแล้วก็จะมีพวกโทเค็นปืนอัพต่างๆนานาแบบว่าสุ่มได้ทีก็คืออัพเต็มเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีปืนอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะก็จะมีเป็นปืนหนึ่งเลยนะครับผมเป็นสกาฉลามเมกาโลดอนอัลฟาตัวนี้นะครับผมแบบอัพทีเดียวเต็มเลย 1450 นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัว อีกปืนหนึ่งนะครับผมเป็นปืนกลเบาก็คือจะเป็น MP0 Predatory Cobra ตัวนี้นะครับผมนี่ Predator Cobra นะครับผมโคตรเท่ตัวนี้นะครับผมอัพเต็มเหมือนกันนะครับถ้าสุ่มได้ก็คืออัพเต็มเลยนั่นเองนะแล้วก็จะมีเป็น skin ที่อยู่ในคลังแสงอาวุธด้วยนะครับก็คือจะเป็น ตัว Woodpecker นะครับผม Majestic Prowler ตัวนี้นั่นเองนะครับอัพทีเดียวเต็มเหมือนกันแล้วก็มีเป็นปืนใหม่ด้วยนะครับผมอย่างเป็น Parafal Law Cyclone ตัวนี้นะครับถ้าออกแล้วอัพเลเวลเต็มทีเดียวเลยนี่ก็คือแบบที่ผมสุ่มมา 14,500 คืออะไรครับเนี่ยก็แต่มันก็ไม่ได้ออกง่ายๆนะครับผมอย่างเจ้าตัวโทเค็น1450 นั่นเองนะครับผมแล้วตัวโทเค็นกลางตู้โทเค็นกลางตัวนี้เนี่ยก็จะมีแบบว่าการสุ่มนะครับเล่น 10 ครั้งลด 50% ภายในครั้งแรกด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็น 2 กิจกรรมนะครับที่จะมาในคืนนี้มีคลังแสงอาวุธแล้วก็มีตู้โทเค็นอัพเวลเต็มนั่นเองนะครับผมสำหรับตู้โทเค็นเนี่ยจะมาไม่กี่วันเท่านั้นนะครับผม 14 กรกฎาคมนะครับไปจนถึง 19 กรกฎาคมนะครับผม 5 วันเท่านั้นนะครับ 5-6 วันเท่านั้นเนาะแล้วก็กิจกรรมใหม่ที่กลับมาคืนนี้เรายังไม่ได้สุ่มกันเลยนะไม่ใช่คืนนี้สิคืนก่อนนะครับผมก็เป็นตัวนี้เป็นตู้โทเค็นนั่นเองเนาะตัวชุดเด็กช่างนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นคนใส่แล้วนะหรือว่าผมไม่ค่อยเล่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ผมก็เล่นอยู่นะผมก็ไม่ค่อยเห็นคนใส่นะครับผมสำหรับชุดเด็กช่างก็ถ้าใส่ก็คงแบบใส่แยกตัวเสื้ออะไรแบบนี้นะครับผมว่าโทเค็นมันไม่ได้ออกยากนะเนี่ย มันก็ออกง่ายอยู่นะครับผมนี่ออก2ออก3ประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าถามว่าชุดมันสวยหรือเปล่านะครับผมสำหรับไอตัวชุดใหม่เนี่ยผมมองว่าน่าจะไม่ได้ใส่นะครับผมน่าจะไม่ได้ใส่เพราะว่ามันดูแบบมันดูธรรมดาธรรมดาเกินไปนะครับชุดธรรมดาเกินไปนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครถามว่ามันหมดเพชรเท่าไหร่นั่นเองแล้วก็ถ้าคู่ใหม่นะครับหมดเพชรก็ตามนี้เลย99 49 99 199 349 499แล้วก็699นั่นเองนะครับผมเหมาให้ดูดีกว่านะครับโหพูดถึงก็เหมาเลยแต่ก็น่าจะเหมาแหละดูทรงแล้วนะครับผมโอ้โหเมื่อ เจ็บใจมากนะครับผมอุตส่าห์ดองโทเค็นคลังแสงไว้นะแต่ว่า GM ก็เอามาลงคลังแสงซะแล้วนะครับผมสำหรับปืนใหม่นั่นเองนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเก็บไว้ใช้กับปืนอื่นก็ได้ โอเคเหมาเหมือนเดิมนะครับผมนี่เหมาอีกแล้วเหมาทุกอันจริงๆนะครับผมโอเคก็คลิปนี้มาบอกประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวคลังแสงอาวุธใหม่แล้วก็ตู้โทเค็นกลางนะครับผมใครรอปืนไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูนะครับผมใครชอบก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยแล้วใครชะตากรรมเดียวกันกับผมนะครับอัพเต็มแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู